โว้ย
เฮ้ย โว้ย เห็นช่างยาบ่
อยู่ทางพู้นมั้ง ข่อยเห็นเจ้าขี่รถมามื้อเช้าเหยียบป้ายบ่
เฮ้ย บีบแตรใส่อยู่ บ่มีผู้ใดเอิ้น หนึ่ง สอง สาม เฮิม จวด นี่ หว่านแหแตกดีปานหยัง
แต่มีปลา
<laughs> ปลามีอยู่ แต่แหมัน 12 เซน ปลากดตัวส่ำหนึ่งมีอยู่ มันได้อยู่ ตัวงาม มี ตัวละ 8 โล หัวนี่ อยู่โซนพุ้น นี่ก็ได้เห็นบ่นี่ ตะกบเราขายให้หมอไหน 500 8 โล นั่น เพิ่นกำลังเอาขึ้นมัดติดลูกตุ่มไปอีกสองตัว ทางย่าไปแล้ว ว่าหันนั่งอยู่หันละ พุ้น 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 ย่างมาทางพุ้น โอ้ ลอกไม้นี่ ตะกี้ยืนฟังบ่ได้เด้ จมเลยตะกี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นลอกไม้ ต้นน้ำสาใหญ่ก็อยู่มูลนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดใหม่มันก็เลยงาม แต่ก่อนนี่ โอ้ย ยืนสิก็บ่ได้ ปลากดโต ทางพุ้นได้ปลากดโตพอส่ำหนึ่งนี่ โตเคิ่งโลอยู่ ปลากดมีอยู่ เสื้อสีส้ม ทีมงานบ้านส้มป่อยใหญ่ แขนดำ มากันพร้อมหน้าพร้อมตา ฟบไป สุดยอด เอาแม่ เอาแม่ จัดเลย ฮึด นี่ เอา จัดเลยพ่อใหญ่ จวด นี่ แหได้ลงไปอีก นี่ ว้าย ไปแล้วบ่ <laughs> ปลาค่อบ่ส้นเขานี่นี่บ่ ปลาค่อใหญ่ โอ้ บ่บึก เออ นั่นพ่อใหญ่ เจ้าวางหมวกของหัน เจ้าความเลยเนาะนั่น มันบ่หนีดอก เขาเนาะเลยนี่นี่ อุ้ย โตบ่น้อยเด้อนี่ หว่านแล้วค่อยตุ่มเอา บ่มีผู้ใดมาแย่งเจ้าอยู่แล้วล่ะนี่ บักใหญ่เลย มาข่อยจับให้ คันสิกางเขา สิหว่านหรือสิ ฮะ บ่ กะซั่นเอาแพออกก่อนติซั่น เอาแพออกก่อน เพราะว่ามันบ่หนีดอก มันอยู่นี่ มันบ่อนอยู่นี่ เอาแพมาพี้ เพราะว่ามันบ่หนี บ่หนี ปลาอยู่นี่ ห้วย นับเบิ่งมัน 20 ตัวอยู่เด้อปลาบึก เออ เอาใหญ่มาพี้พ่อใหญ่ เฮ้อ เฮ้อ ปลาบึกของแหละบาดนี่ บ่แม่นแหของปลาบึกเด้อนี่ ปลาบึกของแห เพิ่นขายไปแล้ว 500 ตัวนี้คือสิบ่ถึง 8 โล เพิ่นขายตะกบแล้วขายไป มี พวกนั้น ปูนทาง ใช่ล่ะ
มีคนซื้อขายนะครับเด้อพ่อใหญ่เด้อ 600 เออ <laughs> เออ ตัวนี้ล่ะ
เอิ้นติล่ะ ฮ้องดังๆ เลย
บอกให้นะ
<laughs> ฮ้องดังๆ เลย มัดใส่ต้นพุ่น เทิงพุ่นเออ
แล้ว นี่ ท่าทางนี่
นี่ 6 โล 6 โลกว่าๆ อยู่ เพราะว่าของตะกบเลยใหญ่ ใหญ่
แม่นอยู่บ่
โอ้ย ไปถ่ายยอดตรงนี้เห็นบ่ ปลาโดดเต็มแห
ไปล่ะ
มันบ่มีทางลง มีทางลง
ไปเอาแม่ โอ้คุณแม่ มาที่ละหน่อย
พ่อใหญ่เราสิเอาบางนี้ เออ จะหว่านสูงเด้อ ปลายไม้ถึงเทิงฟ้าเด้อพุ่น เอิดพอดี พอดี พ่อใหญ่จะเอาตีนมันก่อนโลดเจ้า พอดีเลย ลงเอาตีนมันก่อนนั่น สบาย บ่ไปไสดอก ตนบ่อนอยู่นี่